ผู้ชมพาไปดูพลังศัทธาของนักร้องสาวสุดแซ่บ
อืม
กระแตของเรากันบ้างดีกว่ากับโชว์ที่เธอตั้งใจมารำถวายองค์พระแม่กาลี
ค่ะ
ในงานนวราตรีที่ผ่านมาโอ้โหเรียกได้ว่า
อืม
ทำถึงจึงเกิน
ค่ะ
เป็นยังไงพี่แจ๊ค
โอ้โฮ โชว์จัดเต็มมาก
ใช่คุณผู้ชมดูไปก็ขนลุกไปนะคะเรียกว่า
อืม
inner ของสาวกระแตมาหมดทั้งสีหน้าท่าทางโดยเฉพาะดวงตา
ค่ะ
สื่อผ่านโชว์นี้แบบทุ่มสุดตัวค่ะจะบอกว่าระหว่างโชว์เนี่ยนะคนที่ได้ชมโชว์แบบสดๆพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
อืม ค่ะ
กระแตส่งพลังและสื่ออารมณ์แบบสมจริง
อืม
เอาเป็นว่าบางคนที่ได้ดูโชว์ถึงกับบอกว่าบางแวบเนี่ยนะเหมือนไม่ใช่กระแตเลย
ค่ะ เออ
ซึ่งโชว์ที่ได้ชมไปเนี่ยชื่อว่ารำภารตะนาฏยำเป็นโชว์ที่สาวกระแตตั้งใจรำถวายพระแม่กาลีเนื่องในพิธีนวราตรีชีขนทีมงานมาเยอะมากนะคะทีมงานร่วมแสดงเนี่ยเกือบยี่สิบชีวิต
อืม
จัดเต็มทั้งท่าทางการร่ายรำการแต่งองค์ทรงเครื่องซึ่งครั้งนี้นะคะสาวกระแตแปลงโฉมมาสวมบทเป็นพระแม่กาลีเรียกว่าเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้าคุณผู้ชมดูกันเอง
อืม
หลังจากจบโชว์นะคะกระแตให้สัมภาษณ์เปิดใจว่าเธอทุ่มเทสำหรับโชว์นี้แบบสุดตัว นอกจากจะต้องไปเรียนรำนาฏศิลป์อินเดียกับครูชาวอินเดียสองสัปดาห์แล้วเธอยังถือศีลงดเนื้อสัตว์เพื่อเป็นการชำระล้างจิตใจ
อืม
ซึ่งการรำถวายพระแม่เป็นสิ่งที่เธอตั้งใจทำมาตลอดทุกปีเพราะว่าพรที่ขอเอาไว้เนี่ยสำเร็จทุกครั้งก็เลยอยากจะตอบแทนองค์แม่ด้วยการร่ายรำซึ่งเป็นสิ่งที่เธอถนัดที่สุดค่ะ
อืม
เราศรัทธาแล้วเราเราเสพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วเราก็เห็นชาวอินเดียที่เวลาเขารำภารตนาฏยัมอะค่ะเขาก็จะมีการเล่าเรื่องโดยใช้ inner เยอะมากๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยเราเนี่ย ยกตนคิดว่าตัวเองเป็นพระแม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเห็นแต่งเป็นพระแม่หลายๆคนก็มีการเข้าใจผิดซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่ไม่เคยคิดเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะเราเป็นตัวแทนที่เล่าเรื่องของพระองค์แค่นั้นเลยค่ะแล้วเราก็ศรัทธามากๆคนอินเดียที่รำเล่าเรื่องของพระองค์ก็จะต้องถือศีลกินเจแล้วก็งดเนื้อสัตว์ทุกอย่างค่ะที่เราก็ทำเท่าที่เราอ่ะทำได้แต่ก็ถือศีลมาสิบสองวันตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันนี้ค่ะก็เป็นช่วงนวราตรีค่ะเพื่อให้ร่างกายสะอาดที่สุดค่ะ
แต่งหน้าสวยมากเลยเนาะ
จัดเต็มมากแม่จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนะคะรวมไปถึงพิธีต่างๆด้วยและสำหรับดราม่าในโลกโซเชียลที่มีการตั้งคำถามจากทางวัดแขกเกี่ยวกับประเด็นที่ไม่อนุญาตให้มีการรำถวาย
เออขนลุกเลยอะอืม อืม ค่ะ
โดยอ้างว่า มีคนที่มีชื่อเสียงมาขอรำทางกระแตเองก็เลยออกมาโพสต์ชี้แจงนะคะว่าไม่ใช่ตัวเธอนะทีมงานของเธอเนี่ยไปรำถวายแบบถูกต้องและไปด้วยความศรัทธาจากใจไม่ได้สร้างความเดือดร้อนหรือความเสียหายให้กับใครนะคะอันนี้คือคำชี้แจงจากกระแตนะ
ค่ะ อา